เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา
ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีและเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพุทธิตะธัมโมพร้อมร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรูปหล่อเหมือนลอยองค์หลวงพ่อพุธรุ่นอุดมโชคราชาฤกษ์เพื่อนำปัจจัยรายได้สมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ณสำนักสงฆ์คลองขี้เหล็กวัดร้างหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยกรดพัฒนาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมและวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้นสามค่ำและวันขึ้นสี่ค่ำเดือนสามวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมตั้งองค์พระป่าสามัคคีวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เวลา สิบนาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลเวลา สิบสองนาฬิกาทอดพระป่าสามัคคีเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรูปหล่อเหมือนลอยองค์หลวงพ่อพุธพระเกจิอาจารย์นั่งปรกพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นอุดมโชคราชาฤกษ์หลวงพ่อพุธทิตะธัมโมเจ้าสำนักสงฆ์คลองขี้เหล็กร่วมบูชาวัตถุมงคลรูปหล่อเหมือนลอยองค์หลวงพ่อพุธสำนักสงฆ์คลองขี้เหล็กหรือสะพานบุญติดต่อสนใจร่วมบูชาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สอง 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 เก้า หรือติดตามข่าวสารได้ทาง เฟซบุ๊ก พระนักพัฒนาหัวใจติดดินและ เฟซบุ๊ก คนดีไม่แพ้ภัย
ฟ้าจะเห็นไหมเห็น ไม่เห็นจะเป็นอะไร พื้นดินได้ยินบ้างไหม ไม่คิดอยากทวงถามในใจของเราย่อมรู้สิ่งใดที่เราได้ทำดีชั่วอยู่ที่ตัวของเรา อาจมีบางคนเคยถามทำดีไปเพื่ออะไร แต่ใครจะว่ายังไง ก็แล้วแต่ใจของเขา สิ่งใดที่เคยทำไว้ สุดท้ายก็